การแก้ปัญหาที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อคุณเปิดใจและรับผิดชอบ คุณกำลังฟัง Better You Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและ Better You Podcast และแน่นอนครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ วันนี้ผมมีหนังสือเล่มนึงครับมานำเสนอนะครับ ชื่อว่ากฏแห่งกระจกโดยคุณโยชิโนริเมงูจินะครับเป็นคนญี่ปุ่นนะแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนที่มาโค้ชกับผมนะครับเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วเชื่อไหมครับว่า 100% เลยครับทุกคนพออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมก็เลยนำหนังสือเล่มนี้ครับมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันเลยดีกว่าหนังสือเล่มนี้ครับเขียนขึ้นจากเรื่องจริงที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อ ตัวละครหรือเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นหนังสือโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้รับรางวัลที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นหนังสือ non-fiction ที่คุณต้องอ่านเป็นรางวัลของญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เป็น best seller ในเมืองไทยแล้วก็เป็น best seller ทั่วโลกด้วยในเมืองไทยครับเขาเขียนเคลมเอาไว้นะครับว่าเป็น best seller ที่9ใน10คนอ่านแล้วจะต้องร้องไห้ว้าวผมเองก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มาจากคำเคลมอันนี้เหมือนกันแล้วประเด็นสำคัญอันนี้เป็นความลับเลยนะครับผมก็เป็น1ใน9คนที่อ่านแล้วน้ำตาซึมเหมือนกันเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผมเรื่องราวเริ่มต้นจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับโดยมีคุณแม่ชื่อว่าเอโกะอาคิยามะครับซึ่งเป็นคุณแม่ครับเป็นแม่บ้านอายุ41แล้วตอนนี้ลูกชายของคุณเอโกะนะครับก็คือเด็กชายยูตะนะครับตอนนี้เข้าเรียนป.5 แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเล่านี้นะครับก็คือคุณเอโกะเนี่ยกำลังเป็นกังวลมากๆกับลูกชายของเขานะครับเพราะว่าเด็กชายยูตะเนี่ยมีปัญหาที่โรงเรียนโดนเพื่อนๆแกล้งหรือว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้ซึ่งปัญหานี้ครับเป็นปัญหาใหญ่มากในญี่ปุ่นสมัยหนึ่งนะครับเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งในญี่ปุ่นเนี่ยบางรายถึงขั้นผูกคอตายเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นสำหรับเด็กเนาะเป็นปัญหาใหญ่มากๆแล้วก็ตอนนี้นะครับคุณเอโกะก็กำลังกลุ้มใจกับเรื่องนี้อยู่แต่ที่ปวดใจมากไปกว่านี้ก็คือยูตะซึ่งคุณเอโกะนะครับคนเป็นแม่รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาแต่ยูตะลูกชายแท้ๆไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมเปิดปากไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยไม่ยอมเล่าปัญหาไม่ยอมมาปรึกษาปัญหานี้กับคุณเอโกะซึ่งเป็นแม่เลยแล้วนี่ครับสิ่งที่ทำให้แม่ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนาะแม่ทุกคนก็จะปวดใจกับเรื่องนี้มากรู้ทั้งรู้ว่าลูกมีปัญหาแต่ว่าลูกไม่ยอมมาปรึกษาไม่ยอมพูดคุยทั้งที่คนเป็นแม่คนเป็นพ่อก็เหมือนกันพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่มันมีเหตุผลของมันอยู่และเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรอันนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับผมแนะนำให้ อยากให้ฟังอันนี้สำคัญมากๆเลยแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ทีหลังเนาะตามหนังสือนะครับทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือสามีของเอโกะนะครับยื่นนามบัตรให้คุณเอโกะเป็นนามบัตรของคุณนางุจิซึ่งเป็นรุ่นพี่ของสามีของเธอตอนเรียนเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาของบริษัทหลายๆบริษัทแล้วก็เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของบุคคลหลายๆคน ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยานั่นเองก็จะแตกต่างจากจิตแพทย์นิดนึงนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา จะไม่สามารถรักษาโรคได้แต่ว่าให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคุณเอโกะครับไม่ได้สนใจนามบัตรนั่นเลยจริงๆแล้วคุณเอโกะเนี่ยดูถูกสามีตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าสามีของเธอนะครับเป็นอาชีพขับรถอาชีพขับรถบรรทุกแล้วในวันที่คุยกันเรื่องนี้นะครับสามีของคุณเอโกะครับพยายามที่จะช่วยเหลือคุณเอโกะนะครับเห็นภรรยาของตัวเองนะครับมีความเดือดเนื้อร้อนใจเนาะตัวเราเองที่เป็นสามีนะครับก็ กุ้มใจไปด้วยนะครับก็พยายามช่วยหาทางช่วยภรรยานะครับแล้วก็ไปคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเนาะแล้วก็ได้นามบัตรมาแล้วด้วยในตอนที่คุยกันนะครับสามีของคุณเอโกะก็ยื่นนามบัตรให้นะครับแล้วบอกคุณเอโกะให้โทรไปหารุ่นพี่นางมุจิสิความหวังดีนี้นะครับกลายเป็นว่าคุณเอโกะเนี่ยกลับมองข้ามไปซ้ำร้ายยังมองไปในทางที่ไม่ดีด้วยว่าอ้าวสรุปว่าปัญหาเป็นของฉันคนเดียวเหรออ๋อก็แง่แล้วที่เธอก็ขับรถไปวันๆจะไปรู้อะไรลูกฉันก็เป็นคนเลี้ยงเธอก็ขับรถของเธอไปฉันก็เป็นคนเลี้ยงลูกตอนนี้ลูกมีปัญหาเลยไปกลายเป็นปัญหาของฉันคนเดียวทำไมเธอเอานามบัตรของลุงพี่มาทำไมทำไมเธอไม่ไปคุยเองล่ะให้ฉันคุยทำไมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คุณเอโกะก็ไม่ได้ใส่ใจกับนามบัตรนั้นนะครับก็ทิ้งไว้อยู่ที่โต๊ะอาหารจนกระทั่งเรื่องมันรุนแรงขึ้นวันดีคืนดีครับยูตะกลับเข้าบ้านด้วยอารมณ์โมโหแล้วก็ฉุนเฉียวนะครับโมโหใส่เอโกะแล้วก็เดินขึ้นห้องไปแต่คุณเอโกะก็ทำใจแล้วนะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยหลายครั้งแล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจกับลูกเนาะแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับในเย็นวันนั้นเพื่อนสนิทของคุณเอโกะโทรเข้ามาก็บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถามว่าเอ๊ะเนี่ยเอโกะยูตะได้เล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่าเอโกะก็ส่ายหน้านะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้เล่าเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ยคือพอดีฉันเนี่ยไปเดินเล่นอยู่ในสวนกับลูกแล้วก็เห็นยูตะเนี่ยกำลังเล่นเบสบอลอยู่คนเดียวแล้วก็มีกลุ่มเพื่อน 7-8 คนเดินเข้ามาแล้วก็บอกกับยูตะว่าเนี่ยพวกเราจะไปเล่นเบสบอลกันแต่เราจะไม่ชวนนายหรอกแล้วก็ซ้ำร้ายนะมี เด็กคนนึงนะขว้างลูกบอลใส่ยูตะด้วย ยูตะก็ได้แต่รีบกลับบ้านมาแล้วก็ขอโทษด้วยนะเอโกะฉันกับลูกก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเหมือนกันอันนี้คือคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทของคุณเอโกะนะครับคุณเอโกะเนี่ยฟังแล้วก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวหัวอกคนเป็นแม่เนาะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมลูกถึงไม่ยอมมาบอกเราเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่มาปรึกษาเราเราเป็นแม่เราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเราพร้อมที่จะปลอบใจอยู่แล้วทำไมลูกถึงไม่มาปรึกษาคุณผู้ฟังเคยมีความคิดหรือมีความรู้สึกอะไรแบบนี้ไหมครับผมเองก็เคยเป็นแบบนี้นะครับลูกเกิดเรื่องใหญ่มากๆนะครับลูกชายคนโตเนาะแต่ไม่ยอมมาคุยไม่ยอมมาบอกเหมือนกับว่า เป็นคำพูดประมาณว่าบอกไปป๊าก็ไม่รู้เรื่องหรอก เคยคุ้นๆกับวลีอะไรแบบนี้ไหมครับพูดไปป๊าก็ไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปป๊าก็ไม่เข้าใจหรอกเคยได้ยินวลีอะไรแบบนี้ไหมครับนี่แหละครับหัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนาะนะครับตอนนี้เอโกะก็รู้สึกแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนี่มันหนักเกินไปแล้วน้ำตาของคนเป็นแม่มันเริ่มหลั่งออกมาข้างในเนี่ยมันบาดเจ็บมันกรีดร้องมันไม่ไหวแล้วนะครับทีเนี้ย พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเอายังไงจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปหรือต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหาในที่สุดครับคุณเอโกะก็นึกถึงนามบัตรที่สามีเธอมอบให้ชื่อคุณยางูจิครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของสามีเธอแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะช่วยได้แต่ก่อนหน้านี้ปรามาสเอาไว้นะครับว่าโอ้ไม่คุยอ่ะเพราะว่าก็คงเป็นรุ่นพี่ของสามีก็คงเหมือนสามีแหละไม่ได้เลี้ยงลูกเองแล้วพอไม่เลี้ยงลูกเองจะมาให้คำปรึกษาอะไรกับคนที่เลี้ยงลูกเองอย่างฉันตอนก่อนหน้านี้ปรามาสเอาไว้แบบนี้แต่ว่าตอนนี้ชักไม่ไหวแล้วเรื่องราวมันชักจะเลยเถิดแล้วก็ใหญ่วุ่นวายเรื่องใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆไม่ไหวแล้วต้องหยุดหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหานี้ให้ได้แล้วเอโกะก็ตัดสินใจที่จะโทรศัพท์หาคุณยางูจิเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคุณเอโกะจะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมหรือว่าคุณยางูจิจะทำอย่างไรให้คุณเอโกะสามารถแก้ปัญหาได้ติดตามและฟังในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณมาก สวัสดีครับ